ตัวนี้เป็นจักรเล็กนะครับ974นะครับมีสายพานมีปัญหานะครับโอ้นี่เจอแล้วเห็นไหมครับเนี่ย สายพานมีปัญหา แล้วก็เฟืองนี้ ไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเปื่อยหมดแล้ว ต้องเปลี่ยนเส้นใหม่ให้นะครับนี่เดี๋ยวเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลย ก่อนเปลี่ยนนะครับก่อนเปลี่ยนก็ต้องทำความสะอาดในร่องนี้ให้หมดก่อนนะครับ เนี่ยทำความสะอาด ทั้งสองอันนะครับเนี่ย ความสะอาดให้หมด ทีนี้เวลาเฟืองมันมีปัญหาหรือว่าสายพาน มันยืดไปนะครับเวลามันหมุนไปหลายๆรอบเนี่ย ตำแหน่งของโรตารี่มันจะเคลื่อนไปทีละนิดทีละนิดรอบสองรอบเย็บไปวันสองวันอาจจะไม่เป็นไรนะครับพอหลายๆวันมาทบเข้าทบเข้าเข็มจะไปโดนโรตารี่นะครับเนี่ยเข็มโดนโรตารี่เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลามันครบรอบของมัน มันวิ่งเกินรอบอะวิ่งเกินรอบเพราะมันยืดนะครับมันยืด ก็ต้องตั้งโรตารี่ใหม่นะครับเปลี่ยนสายพานตั้งโรตารี่ใหม่ ซ่อมจักรเย็บผ้าปัตตานีนะครับ ท่านใดสนใจซ่อมก็มาได้ที่นี่ซ่อมด่วนบอกได้นะครับนี่ตัวนี้รับปากเขาไว้แล้วว่าต้องเสร็จนะครับจริงๆช่างอาบน้ำเรียบร้อยแล้วว่าจะนอนแล้วลืมนึกได้นะครับว่าต้องทำให้เขารับปากแล้วก็ต้องทำให้ได้นะครับ ท่านใดสนใจก็มาได้ นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเย็บให้ดูอีกทีนะครับโอเคเดี๋ยวตั้งศูนย์ก่อนนะครับ เวลาตั้งศูนย์เนี่ย มันจะยุ่งยากตรงนี้นะครับบางทีตั้งด้วยตัวเองไม่ได้ต้องหาช่างครับตัวนี้นี่ครับนี่ โอเคเดี๋ยวค่อยดูทีครับจากรุ่นนี้นะครับเขาทำไว้สำหรับใส่มอเตอร์ได้นะครับไม่ต้องถีบแล้วครับนี่มีสายพานมีมอเตอร์แล้วก็เอามอเตอร์ยึดอะไรนี่อะไรวะ ตรงนี้จะมีน็อตเฮ้ย อันนี้นี่ไม่ใช่อุปกรณ์จักรนะครับเนี่ยนี่มันต้องเป็นน็อตตัวขนาดนี้โอ้โหตายใส่ตะปูมาเลย นี่น็อตจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่น็อตตัวสั้นๆ นี่ตะปูใส่มาทำไมนี่ นะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับมีขาเหยียบพร้อมเลยนะครับตัวนี้เป็นที่เรียบร้อย แต่นี่ไม่ใช่โต๊ะมันดังหน่อย นี่ครับฝีเข็ม สวยทำรังนมได้สวยครับตัวนี้นี่เห็นไหม สวยงามเลย โอ้สวย ซ่อมกลางคืนนะครับเนี่ย เพราะว่านัดลูกค้าไว้แล้วก็เลยต้องทำให้ นิ่มมากตัวนี้ผ้ายืดนะครับนี่ผ้ายืดก็เย็บได้ไหม โอเค สวย